สำบายดีพี่น้องบรรเทาที่เคารพรักฮักแพงพี่น้องคะพระธาตุเชิงชุมกูบาน พระตำหนักภูพานคู่เมืองงามเรื่องหนองหานและตระการปราสาทเพิงสวยสุดซึ้งสาผู้ไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาชาวจังหวัดสกลนครต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครทักทายอาจารย์ป่องครับผมสวัสดีครับอาจารย์ป่องครับผม
สวัสดีครับ
นะครับนำเดือดแล้วมื้อนี้กับเมนูที่คืออยากมาโดนแล้ว
ครับ
นะครับหอยนี่เพิ่นไปซื้อมาแต่ตลาดคลองถมเนาะอาจารย์ป่องเนาะ
แม่นครับผม
นำกำลังเดือดพี่น้องกับผมนะครับพอบีไปใส่ล่ะ
พ่อบีบครับ
ครับ
ใส่เพิ่นไปล้างผักข้างเทิงครับ
โอ้โธสวัสดีครับพอบี้ ลูกไส้หล่ากำลังยางมากพี่น้องครับนะครับผมมื้อนี้เมนูก้อยหอยเนาะอาจารย์ป่องเนาะ
ครับผมก้อยหอยครับ
บ่พูดพร่ำทำเพลงพี่น้องครับจวดจาดฝัดบึ้มกันเลยครับผมนะครับกับเมนูอีสานบ้านเฮาอาจารย์ป่อง
ครับ ครับครับ
มื้อหน้าถ้ามีบักหอยบักหลาซื้อมาเองเด้อไอ้เฮ็ดกินบักหอยเอาบักหอยอัน มักใส่ปลาแดกใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วนั่นล่ะ
อ๋อแบบ เสียบใส่ไม้หลายๆย่างครับมึก
แมน แมนครับผม
หอยย่าง
นะครับผม
หอยย่างปลาแดก
หอยย่างปลาแดกท่าปลาแดกแซ่บๆพี่น้องครับ
ครับ
นะครับมื้อหน้าเอาจักหลายๆใหม่จานป่องย่าไปแคมมึงเสร็จไอ้มังเสร็จละมันแซ่บนะ
ครับ
สวัสดีครับผอ.
สวัสดีครับ
หลังจากเลิกเรียนเมื่อไหร่พี่ครับผมใส่บักหลามาได้ใส่เกาะ
มาหลักครับครับ
พักกะละไม่น้อยนะโมนี่
ครับ
ปักปอกสางพริกพี่น้องครับพักปอดสางพริก <laughs> พักปอกสางพริก <laughs> เริ่มลิงพังแล้ว
มันคงเจ๊ก
อาบี้ลืมมาจากไหนอ่ะ
มาจากฮ่องกงอ่ะ
ฮ่องกงหรือไปทางอะไรอ่ะหรือติดคุกอ่ะ
ใช่แล้ว
อ๋อคดีอะไรอ่ะ
คดี ฆ่าคนและตาย
ยังก็
คดีฆ่าไก่
โอ้ อะไรได้อยู่ได้อยู่สนิทก็ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมนะครับอ้าวขอบคุณวานอนวอเตอร์พี่น้องครับขอบคุณไอ้ไส้เฮาขอบคุณพี่เต้ยปิดชีพนะครับผมนะฮะกับเรื่องราวของเครื่องกรองน้ำพี่น้องครับต้องการติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะครับพร้อมขออย.นะครับติดต่อที่วานอนวอเตอร์น้ำไหลไฟสว่างพี่น้องครับอยู่ทงอยู่ทาอยู่หน้าอยากเจาะบาดาลอยากติดโซลาร์เซลล์นะครับหน้าทงหน้าทันบ่มีไฟฟ้าก็ติดต่อได้ที่วานอนวอเตอร์ครับติดโซลาร์เซลล์ให้นะครับน้ำไหลไฟสว่างใส่ระบบได้แบบโซลาร์เซลล์ดูดน้ำขึ้นมาหดผักของหญ้าพี่น้องเด้อพ่อแม่เฮาอยู่ไฮ่อยู่หน้านอนอยู่โคกอยู่ทงอยู่ทาไฟฟ้าบ่มีกะเอาติดให้เพิ่นกับผมนะครับกับวานอนวอเตอร์ครับผมนะครับพร้อมไปทั้งขอบคุณนะครับจิตเจริญคอนกรีตนะครับขอบคุณ
คดีฆ่าไก่
KCG คิงคับราโกเสียขอบบานนะครับเปิดแล้วนะครับกับแท่นปูนนะครับทั้งแผ่นปูนทั้งบันห้วยโท่งอำเภอวานรนิวาสสกลนครนะครับกับ KCG คิงคับราโกนะครับคอนกรีตผสมเสร็จนะครับของคิงคับราโกเฮาในเครือของจิตเจริญพี่น้องครับโทรไปอะไรเขาสองอย่างนี่ได้เบิดนะครับกับจิตเจริญคอนกรีตบ้านน้องโจดเฮานะครับของนะครับป๋าเอ็ดแม่จิตนะครับบริการทุกระดับประทับใจกับ JJRC กิจเจริญคอนกรีตอำเภอพังโคนอำเภอไชยวานอำเภอสว่างแดนดินและหลายหม่องบอลกับคิงคอบราโกและพี่น้องเด้อในเครือเด็กต้องการสั่งปูนติดต่อได้เลยนะครับปูนเข้มเต็มสูตรนะครับคอนกรีตผสมเสร็จเสาเข็มนะครับแผ่นพื้นนะครับท่ออัดแรง คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับหลายอย่างนะครับมีหม้อก่อทุกชิ้นงานนะครับมีรถเข็นในเช่าหลังคาเหล็กเมทัลซีสอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับสาขาใหม่กำลังเปิดตอนนี้ที่อำเภอกุดบาทเด้อนะครับเมทัลซีสนะครับเรื่องของนะครับหลังคาเหล็กต่างๆนะครับพร้อมด้วยบูมคอนกรีตอำเภอกุดบากครับผมเอาอาจารย์ป้องเรื่องละหลังจากซอยแล้วก็เอาต้มฮ้อนเนาะ
ครับ
โอเคครับผมพี่น้องครับต้มน้ำแล้วเฮากะเสียมาก่อนสุดพี่น้องเบิ้งแล้วครับผมเอาบักลาพ่อพี่มาแล้วอย่าทับอย่าอยู่เสียบักลาช่วยพักกำแพงพ่อครับผมเอาเลยพี่น้องลุยแก้วบรรยากาศย่างคำทงนาเฮาครับ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วพี่น้องครับ เอาหอยลงครับผม
ครับ
นะครับ ก้อยหอยมื้อนี้นะครับ ซื้อมา 100 เนาะอาจารย์ป่องเนาะ
ครับผม
ถุงละ 50 บาท สองถุงพี่น้องครับผม นะครับ เอา อุ้ย นะครับ เพราะว่าหอยนี่จะหอยก็ต้มแล้วล่ะอาจารย์
ครับ
นะครับ มันก็ต้มแล้วล่ะนะครับ มันก็สุกแล้ว แต่เฮาก็อยากต้มอีกเพื่อการฆ่าเชื้อ
แม่นครับ
นะครับผม เผื่อมีโรคภัย
ครับ
นะพี่น้องเนาะ นะครับ ซอยบักหลาซอย พอบีซอย ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ เฮ็ด งามครับผม นะครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮาพี่น้องเอ้ย นะครับผม ตัวนี้เก็บเฟืองแล้วครับ ฝนตกพี่น้องครับ โฮมคอยแคมป์ตรงนี้แหละนะครับ ห้องน้ำกับพุ้นละนะครับ แต่ว่าสิส่งท้ายหนาวนี่ก็สิมาหาอาจารย์ป่องมาแคมปิ้งอยู่หน้าอีดอกนะอาจารย์ป่องเนาะ
ครับผม
ก่อนเก็บสายไฟพี่น้องครับพุ้นนะ สายไฟเฮาก็ยังระยงระยางอยู่พี่น้องนะครับ เพราะนั้นเก็บได้ครับพุ้นนะ พี่น้องเห็นบ่ครับ สายไฟนะฮะ พุ้นนะยังเต็มเลยท่งนาเฮา
แคมป์ส่งท้ายหนาว
นะครับ แคมป์ส่งท้ายหนาว เร่งไฟขึ้นบักละ เร่งไฟขึ้น นะครับ จักหน่อยกะเอามาปรุงกันพี่น้องครับผม หลังจากที่เฮาต้มบักหอยแล้วพี่น้องครับ เฮากลับมาใส่มีบาดเดียว
นี่
ผักหอมอาจารย์เป็น ผอ.บีซอย ป้า เขาซอยทีเขาบ่ได้ซอยห่างได้ลูก
เขาใส่ก้อยใส่ลาบ พี่มาใส่ต้ม
นะครับ เอาพี่น้องครับ มาครับ เอาแบบนี้ละ
ครับ
มันจะได้ยำ
ลูกทุ่ง ลูกทุ่งหมดละ
ลูกทุ่ง ลูกทุ่งบ้านเฮา
ครับ
นะครับ ผักหอมใส่แล้ว ใส่บีบบักนาวตามพี่น้องครับ เอาลุยจารย์ป่องลุย นี่ โอ้โห นะครับ ความแซ่บความนัวนะครับ ความเป็นอีสานบ้านเฮานะครับ ลูกทุ่งลูกทานะครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนะครับผม นะ คือใจได้การกันแล้วกันละนะครับผม บรรยากาศเฮา เอาจารย์ป่องลุยครับ
ครับ ครับ
บี้ยื่นไปบักหลาเครื่องปรุง ขอบคุณน้ำปลาร้าสาวพินน้องสอหลาคนงามนะพี่น้องครับ อยากได้ปลาร้าแซ่บๆ ติดต่อที่น้ำปลาร้าสาวพินได้นะครับ ที่เพจน้ำปลาร้าสาวพินนะจ๊ะ นะครับ ผงนัวพี่น้องครับ เอาใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บหน่อย
แซ่บหน่อยสักหน่อย หลายโพดจาน บู๊ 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 เบาๆ เบาๆ ได้ เบาๆ เบาๆ
เพิ่นบ่เห็น เพิ่นบ่เห็น
เพิ่นไม่ได้ข่อยเห็นทีละ เอามา ข้าวคั่วหยิบไปบี้
แต่อย่าท่วง
นะครับ ข้าวคั่วพี่น้องครับ
คั่วครับ
เอาพอ นะฮะ ข้าวคั่ว พริกป่น
พริกครับ
นะฮะ พี่น้องครับคุณนะ
ใส่หลายสิเผ็ด
เอาพูดได้กินนี่แหละ เออ
ครับ
นะครับ เอา
เอาน้ำปลา
น้ำปลานิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลาร้าสาวพิน
มาครับ น้ำปลาร้า
นะครับ
นี่ครับ น้ำปลาร้าสาวพินครับ
อยู่นำกันมา 2 เดือนเนาะอาจารย์ปองเนาะ น้ำปลาร้าสาวพินเท่านี้ เออ เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้กันแล้วกันครับผม เอา คนอาจารย์ปองคนพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งครับ นี่แหละแซ่บอีสานบ้านเฮา
ครับ
หาได้กินได้ง่ายพี่น้องเอ้ยนะครับ เอฟซีเมืองนอกเมืองนานะครับ เพิ่นก็อยากคือกันแหละ เพิ่นก็ว่า โอ้ย แต่มันหากินได้ทั้งเมืองนอก ในแถบทั้งสหภาพยุโรป ตอนนี้ทั้งยูเครนทั้งรัสเซียรบกันอยู่ ขอกำลังใจพี่น้องชาวไทยที่ต้องคุณนะพี่น้องเด้อนะครับ ผมคือว่างานนี้บ่จบง่ายดอก เพราะว่าเฮ็ดบ่ถูกต้องหลายๆ อย่างนะครับ นะครับ เอ้า บ่ว่ากันครับ โอ้ย จารย์ปอง
ครับ
คนบักหลา คน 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 เข้ากันละไป
เขาแล้วครับ
เอาซิมเมืองบักละ มือจับเลยก็ได้ มือเจ้าดอกแต่จะใส่ตีนจับได้บักละเด้อ
ครับมันจะบ่กินน้ำเด้อ
มันจะเงี้ยเป็นไงรสชาติ แก้ว
นี่แหละครับครับ
เอา หาลงมาละหาลง
ครับ
ครับบอก
เรียบร้อยพี่น้องครับโอ้โห ของแสบอีสานเฮานะครับเนอะยังลูก
นี่เป็นไงนะครับตรงนี้ไงเลยครับ
โอเคครับผมพี่น้องครับเอาพักกันกินบักละ
ได้ครับ ครับ
อันนี้คือผักปลอดสารพี่น้องครับแม่งใหม่กระเจาะเลยนะครับผม
ครับมา
แสบๆลุยจันปองลุยลุยลุย
ครับครับ
ครับมาบอกว่า
อ๋อบักลากินเลยเดี๋ยวพอจังจะกินดอกลูกกินเลยครับ นะครับพี่น้องครับ คุณน่ะผักหวานๆนะครับโอ้ยขันสมผักจากมือในจานปอง
ฮะ
ไว้ได้แก้มเราเจ้า
ครับเมื่อขันสุ่มพักขัดนะครับเนี่ย
นะครับผม
พักกรอบๆครับ
แม่พี่น้องครับมาครับพี่น้องโอ้ยนะครับมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับ นะครับขอเปลี่ยนกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาชาวอีสานพัดถิ่นหากินกันบ้านทุกหม่องบอนทุกพื้นที่นะพี่น้องเด้อนะครับผมที่อยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะครับมากินน้ำกันพี่น้องครับผม นะครับก้อยบักหอยแซ่บๆนะครับพ่อบี้ กินพี่น้องบ้างได้บักละ คำบักไงนะครับพี่น้องครับ นี่แหละว่ามีอีสานบ้านเฮา นะครับ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาเด้อพี่น้องครับนี่นะครับแซ่บๆกันครับ เอาลุยพอบีลุยเมียมึงหานิ้วบัดนี้ นะฮะเอ้ยนี่พี่น้องครับเอา เตือน FC มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องปองปายบ้านเฮานะครับผม ลุยจันปองลุยผักกรอบๆพี่น้องครับ นะฮะเอา ยำผักลูกละกรอบปะ นะครับ นี่นะครับผมมาพี่น้องครับก้อยบักหอยอันนี้หอยปังเลยเชอรี่จะบักหอยเชอรี่บ่
เขาจะดีครับ
แต่เฮาแซ่โซดาไปแล้วเนาะ
ครับ
มันกะสิเฮ็ดให้พลอยเร็วให้พลอยง่าย
ครับ
บ่แข็งนะพี่น้องเนาะ
งานครับ
นะครับมาพี่น้องครับมากินน้ำกันครับแซ่บนัวน้ำกันมื้อนี้ครับผม มาแซ่บมานัวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมลุยกันปังลุยลุยลุย
ครับ ไอ้
นี่ยัง
ยังยอปลาแดกต้องอีกหน่อย
เอาแม่
ยอไปจับ
โอ้ลืมนี่พี่น้องครับแซ่บนัวกับน้ำปลาร้าสาวพินนะครับ
ปลาแดกข้าวพิน
ใส่ยังกระแสบแซ่บถึงใจใส่อะไรก็นัวนะครับผมนี่กันปังเราสิมักจำผมก็มักจำกันพี่น้อง
อ้าวพ่อ
ลุยครับลุยพุ่นน่ะจำปลาแดกได้ปุ๊บกะ ก้อยหอยเต่ากันต่อไปนี่อ้าว โอ้ยจะมันแสบหลายมากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ FC เฮานะครับผมขอบคุณไอ้ไงเฮานะครับขอบคุณวานอนวอเตอร์นะครับวานอนวอเตอร์รับติดตั้งเครื่องกรองน้ำทุกชนิดนะครับพี่เต้ยปิดชีพของเรานะฮะ นะครับพี่น้องต้องการติดตั้งนะครับโรงน้ำดื่มนะครับบ้านอาคารเรียนสำนักงานอาคารเลื่อนสำนักงาน
ครับ
โรงหล่ำโรงเรียนมหาลัยต่างๆวิทยาลัยต่างๆพาณิชยการนะครับต้องการระบบน้ำนะครับวานอนวอเตอร์ติดตั้งให้คุณได้นะครับผมนะครับบริการทุกระดับประทับใจนะครับติดต่อได้พี่น้องเด้อนะครับพร้อมขออย.ให้เด้อนะครับขุดน้ำบาดาลของอาจารย์ตองครับ
ครับ
น้ำไหลไฟสว่างผู้ใดที่ พ่อแม่อยู่นอนอยู่ไฮอยู่หน้า
ครับ
แล้วบ่มีสระนะครับบ่มีน้ำใด นะครับ หลักที่สำคัญไฟฟ้าบ่มีติดต่อได้พี่น้องครับ นะครับ สามารถที่จะขุดน้ำบาดาลแล้วก็ใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ดึงน้ำขึ้นมาจากพื้นดิน จากใส่ไฟจากแสงโซลาร์เซลล์ได้นะครับผมนะ หรือว่าสระผู้ใดที่มีฮอดยามแล้งและน้ำแห้ง บ่มีน้ำ เฮาขุดน้ำได้พี่น้องครับ แล้วดูดน้ำจากพื้นได้มาใส่สระโดยบ่ต้องมาไฟฟ้า ใส่โซลาร์เซลล์ไปเลย ราคาบ่แพง แม่นครับผมนะฮะ นะครับ อย่าลืมกันพี่น้องครับ สร้างบ้านสร้างเฮือนสร้างอาคารนะครับ อยากได้เรื่องราวของปูนคอนกรีตนะครับ เทคอนกรีต เทพื้นซีเมนต์ เทถนนหนทาง ลาดยาง ลาดยางมะตอยก็มีกันครับผมนะครับ ติดต่อที่แผ่นยางนะครับ คิงคอบราโก KCG คิงคอบราโกนะครับ แผ่นปูนเฮานะครับ พร้อมด้วย JRC นะครับ จิตเจริญคอนกรีต จิตเจริญคอนกรีตนะพี่น้องเด้อนะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ ทั้งอำเภอพังโคน ทั้งบ้าน ทั้งแม่น ทั้งอ่างห้วยโทง วานรนิวาส ทั้งไชยวานก็มี ทั้งอำเภอสว่างแดนดินก็มี หลายๆสาขานะครับ ทั้งอำเภอกุดบากก็มี ติดต่อที่จากจิตเจริญคอนกรีต พี่น้องสามารถโทรเบอร์นี้นะครับ สั่งได้ทุกพื้นที่นะครับ ในสกลนคร สั่งได้ทุกพื้นที่เลยนะครับ 042771739 ครับผมนะ เอา ลุยจะปองลุย
ครับ
มาแซ่บมานวดกันพี่น้องครับผม ขออนุญาตมาจะค่ำเนี่ย
ครับ มาแซ่บๆนำกันครับ
ครับพี่น้องนะครับ
คุณนะ ก้อยหอยอยู่ทุ่งนาคือเก่านี่แหละ
อาจารย์ปองเป็นคนหนึ่งวังแรกนี่นะครับ
ครับ
พี่น้องครับ จ้ำปลาแดกครับ ตาจะก้อยหอยบ่เนี่ย อุ้ย คำบักเอฟเลยบาด คำบักใหญ่หนึ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันครับผม แก้ว
ผักกรอบๆไปนะ
ครับพี่น้องครับ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ มากินกันครับ พอพี่เริ่ม พี่เริ่มเมื่อไหร่เนี่ย บ่รู้ เบิดปี ฮู้ยังบ่ลูก เรียนหนังสือมาฮู้บ่ เออ เอา สวัสดี <laughs> มาครับ มาเด้อเอ้ยเด้อ พี่ออด พี่จอยเฮา พี่สาวนะ พี่ตะวัน พี่ลำเทียน ไปอิ๋ว นะครับ ทางกำไฟพี่มายุรีพร้อมทีมงาน ทั้งสวีเดน สวีฟงน้ำเนี่ย
ครับ
นะครับ ทั้งพี่ลำเทียนพร้อมเด้อ ตะวี ทั้งสาวคำตันนะครับ อาเกนฝรั่งเศสครับ และหมองบอลพี่น้องครับ มาครับ มากินบักตัว
มันบีก
หัว ยังกินพร้อมกู ไปล้างมือมาก่อนเร็ว ไปล้างมือมากินข้าว บักตัว มึงไปล้างมือมากินข้าวเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงอยากกินปานนั้นมาเร็ว นี่มากินข้าวพร้อมกัน เห็นบ่นี่ <laughs> อิ้ว นะครับ เอา จัดปองลุยเลย จัดปองลุย แซ่บหลายพี่น้องครับผมนะครับ กับบรรยากาศของนะการก้อยหอยเชอรี่มื้อนี้ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่ติดตามรับชมอยู่ครับผมนะครับ ฝากกดติดตามช่องเพจผมด้วยนะครับ เซียงเพ้วเมืองสกลจวดเดอะซีรีส์ที่พี่น้องเด้อ เซียงเพ้วเมืองสกลจวดเดอะซีรีส์กับผมนะครับ บ่แม่นเซียงเพ้วเมืองสกลนครนะครับ บ่มีคำว่านคร มีแค่คำว่าเซียงเพ้วเมืองสกลจวดเดอะซีรีส์
ครับผม
ฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจเพจเซียงเพ้วเมืองสกลจวดเดอะซีรีส์นำแน่ครับผมนะฮะ เอา สำหรับมื้อนี้กับเมนูก้อยหอยคงเสียงรับมาจากแฟนคลับแค่เพียงเท่านี้ ขอบคุณน้ำปลาร้าสาวพินนะครับ นะครับ แซ่บนัวนำกันมื้อนี้ พร้อมด้วยนะครับ KCG King Cobra Go นะครับผมนะครับ ปูนเข้มเต็มสูตรเสียเข้าบ้านน้องเอยานะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ เพราะได้จิตเจริญคอนกรีตนะครับ ป๋าเอฟแม่จิตนะครับ บริการพี่บริการน้องนะครับผมนะฮะ ที่นะครับ 042 771 739 042 771 739 อำเภอพังโคน อำเภอสว่างแดนดินนะครับ อำเภอวานรนิวาส อำเภอไชยวาน อุดรธานีนะครับ ทุกพื้นที่ของสกลนครติดต่อได้เลยกับ KCG King Cobra Go นะครับ พร้อมด้วยวานอนวอเตอร์ วานอนวอเตอร์ พี่น้องเด้อนะครับ รับติดตั้งเครื่องกรองน้ำทุกชนิดครับผม อำลาพาจากแฟนคลับแค่นี้ครับ